ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เอวลิน Channel นะคะ ก็เดินทางมาถึงช่วงสิ้นปีของ สองพันยี่สิบ แล้วดังนั้นนะคะ คลิปนี้เอวาก็อยากจะมารวบรวมนะคะ Favorite Makeup ในปี สองพันยี่สิบ ของเอวาว่ามีตัวไหนบ้าง ตัวไหนที่หยิบใช้บ่อยให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมกันนะคะ ในปีนี้เนี่ยเอวาค่อนข้างที่จะแต่งหน้าเบาบางมากๆ ถ้าไม่ได้มานั่งถ่ายคลิปหรือว่าออกไปงานเนี้ยก็จะลงเป็นพวกแบบกันแดดเบาๆบางๆนะ Favorite ในปีนี้นะคะสำหรับผิวหน้าก็จะมีแต่กันแดดนะคะ ทุกคนสำหรับตัวแรกที่เอวาหยิบมาเป็น Favorite นะคะ ก็จะเป็น D Program Allure Defense นะคะ เอส พี เอฟ สี่สิบหก พี เอ บวกบวกบวก ตัวนี้เป็นกันแดดที่หยิบใช้ค่อนข้างบ่อยเลยนะคะ ทุกคนเนื้อของเขาอะมันก็จะเป็นเนื้อสีขาวๆ เวลาทาเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันแบบลื่นๆเบาบาง มันเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายแบบเอวามากๆเลยทุกคนคือใช้แล้วสิวไม่ขึ้น แล้วตัวนี้มันช่วยปกป้องผิวของเราจากพวกฝุ่นควันมลภาวะต่างๆได้อีกนะคะ ตัวนี้วันไหนแบบว่าอยากได้การปกปิดที่มากขึ้นนะคะ เอวาก็จะหยิบใช้เป็นเจ้าตัว D program เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้เป็น D program Allure Defense บี บี นะคะ คือตัวนี้เป็นสีขาว แต่ตัวนี้เป็นสีเนื้อ ตัวนี้มันจะให้การปกปิดขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ด้วยความที่เป็น texture สีเนื้อ ตัวนี้ เอส พี เอฟ สี่สิบสาม พี เอ บวกบวกบวก สองตัวนี้ก็จะเลือกใช้ตามโอกาสนะคะ ทั้งสองตัวนะคะใช้ได้สำหรับผิวแพ้ง่าย เพราะว่าของ D program นะคะ มันก็เหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายอยู่แล้ว สำหรับราคานะคะ ขวดละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามารถไปหาซื้อได้ที่วสันต์เลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นเจ้าตัว Sungrace White ยู วี Protector นะคะ ตัวนี้ก็เป็นกันแดดเหมือนกัน เอส พี เอฟ สี่สิบสอง พี เอ บวกบวกนะคะ ซึ่งเนื้อกันแดดตัวนี้จะแตกต่างจาก D program ก็คือเนื้อของเขาจะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ มันจะช่วย tone up ให้ผิวของเรามันมีความแบบเลือดฝาดมากขึ้น ดู bright มากขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็เป็น base makeup ได้เหมือนกันเวลาลงแป้งอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้แป้งติดทนนานมากขึ้นนะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็น Sungrace เหมือนเดิมนะ เป็นรองพื้นเนาะ Sungrace White ยู วี Liquid Foundation ตัวนี้เป็น Liquid Foundation ที่เวลาทาลงไปแล้วอะทุกคนมันไม่รู้สึกว่ามันหนักหน้ามันเบาสบายมากๆปกปิดบางเบานะคะ สบายผิวหน้าตัวนี้ก็หยิบมาใช้บ่อยเหมือนกันนะคะ เจ้า Sungrace สองตัวนี้ราคาเท่ากันเลยนะคะ ถ้าจำไม่ผิดก็คือ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ออนไลน์นะคะ หรือว่าห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป ตัวต่อไปนะคะนั่นก็คือ smooto นั่นเองนะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะมีชื่อว่า smooto Tomato Collagen บี บี and ซี ซี Sunscreen Cream เป็น บี บี ซี ซี นะคะ ที่เวลาเราทาไปเนื้อของเขานะคะ จะแตกตัวออกมาเป็นน้ำ ซึ่งทางแบรนด์ smooto เนี่ยเป็นเจ้าแรกเลยนะคะ ที่ทำ texture แบบเนี้ยออกมา ก็จะมีส่วนผสมของกลูตาอาบูติน คอลลาเจน แล้วก็สารสกัดจากมะเขือเทศเทียบเท่ากับมะเขือเทศ สิบ ลูกเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเอวาหยิบใช้บ่อยมากๆ หมดไปหลายซองแล้ว คือเป็นแฟนคลับมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าด้วยความพิเศษอะปีนี้ทาง smooto นะคะเขาปรับสูตรใหม่เนาะทุกคน ตัวนี้เนี่ยคุมมันมากขึ้น กันแดดมากขึ้น บำรุงมากขึ้นนะ เอส พี เอฟ แบบ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกเลย เกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบนะคะ หน้าผ่องได้ finish ที่แบบธรรมชาติมากๆ หยิบใช้บ่อยมากๆ ในวันสบายๆของเอวาเวลาอยู่บ้าน คือตัวเนี้ยแนะนำจริงๆ หมดไปหลายซอง แล้วก็อยู่ใน favorite ในทุกๆปีของเอวาเลยนะคะหนึ่งซองราคา สามสิบเก้า บาทนะคะ ไปหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะทุกคน ขยับขึ้นมาในหมวดหมู่ของ cushion กันบ้างนะคะ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบ cushion ที่เอวาชอบเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ สอง แบรนด์นานชาแนลตลับดำนั่นเองนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่า Vita Lumiere Glow นะคะ ตัวนี้เป็น cushion ที่ไม่ให้การปกปิดเลยก็ว่าได้นะคะ คือบางเบาแต่ว่าด้วยความที่ว่าเวลาเราแตะลงไปอะผิวมันสวยมากทุกคนผิวแบบ glass skin glow มากทุกคนมันดูแบบผิวกระจกอะเออผิวดีลูกคุณมากทุกคนก็เลยชอบนะคะ คือตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาผิวหรือว่าต้องการการปกปิดนะคะ ตลับละ สองพันห้าร้อย บาทไม่มี refill นะคะทุกคน ต่อมานะคะนั่นก็คือ cushion จากแบรนด์ lamer นั่นเองนะคะทุกคนตลับละแบบ สี่พันห้าร้อย ก็จึ้งอยู่นะ แต่ตัวนี้มี refill ที่เอวาชอบตัวนี้ก็เพราะว่าพอทาไปปุ๊บอะเฮ้ยน้องปกปิดนะ แล้วก็ finish look ที่ได้ก็คือเหมือนผิวลูกคุณอีกแล้ว คือผิวมันแบบกระจกมากทุกคนแบบดูสุขภาพดีนะคะ ทาไปอ่ะด้วยความ lamer เนาะผิวมันดูแบบ ทำไมรู้สึกวันนี้ผิวมันดูแพงจังอะไรประมาณเนี้ยทุกคน แต่ว่าเรื่องราคาก็ก็ก็ถ้าหมดตลับนี้ก็ขอคิดดูก่อนนะคะ ว่าจะใช้ต่อไหมในหมวดหมู่ของรองพื้น ซึ่งรองพื้นแทบจะไม่ได้ใช้เลยทุกคนปีเนี้ยไม่ได้ซื้อรองพื้นเลย ไม่ได้ซื้อเลยสักขวดค่ะทุกคน เพราะว่าใช้แต่แบบเบาๆ บางๆ สบายๆ จะใช้รองพื้นที่เขาส่งมาให้รีวิวให้ทำคลิปให้นะคะ แต่หลังจากที่ทดลองใช้มาทั้งหมดทั้งมวลที่เขาส่งมาให้แล้วเรานั่งแต่งหน้า เอวาชอบตัวนี้มากทุกคนของ kma นะคะ kma Wonder Look Foundation เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวก ตัวเนี้ย finish ที่ได้อะจะเป็นแบบ matte ก็คือเวลาเราใช้แบบฟองน้ำลงอ่ะผิวแบบได้รับการปกปิดดีมาก ตึบมาก แล้วก็ไม่ต้องลงแป้งเลยทุกคนจะได้งานผิวที่แบบค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะ แล้วก็แบรนด์ kma เนี่ยเอวาจำได้เลยตอนที่เอวาซื้อรองพื้นขวดแรกมาใช้อ่ะก็คือแบรนด์ kma เออแล้วอันเนี้ยเขาส่งมาให้เอวาแบบทำคลิปทำงานให้เขาอ่ะเฮ้ยแต่ว่าใช้แล้วชอบมากเลยทุกคนก็เลยแบบช่วงเนี้ยถ้าจะหยิบรองพื้นขึ้นมาใช้อ่ะก็จะเป็นของแบรนด์ kma นะคะ ตัวเนี้ยราคาเต็ม ห้าร้อยห้าสิบ ตอนนี้เหมือนเขาจัดโปรเหลือ สามร้อยห้าสิบ ตัวเนี้ยถูกและดีจริงๆทุกคนของแบรนด์ kma นะอยากให้ทุกคนไปลอง ส่วนของแป้งฝุ่นในปีนี้นะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง แบรนด์เหมือนกันนะคะ แบรนด์แรกนะคะก็จะเป็นของ Milk Skin นะคะ ตัวนี้เนี่ยเอวาเห็นเขารีวิวเยอะมากก็เลยอยากซื้อมาลองใช้นะคะ แต่พอแบบใช้เองแล้วแบบเฮ้ยเขาไม่ได้อวยคือมันดีจริงทุกคนคือ ตั้งแต่ packaging อะไรเงี้ยเขาทำออกมาดีดีเลยนะคะแล้วพับอ่ะคือนุ่มมากทุกคนใช้บ่อยจริงดูความเน่าของพับนะคะแล้วก็ในตลับแป้งเขาก็จะมีตัวตาข่ายที่เอ่อเอาไว้กรองแป้งอีกทีหนึ่งเวลาเราตบๆแบบแป้งที่ออกมามันจะละเอียดมากๆทุกคนแล้วเนื้อแป้งคือดีงามนะคะเขามีด้วยกันทั้งหมดสองสูตรแต่ว่าสูตรที่เอวาสั่งมาใช้จะเป็นสูตร Glow นะคะเราต้องการให้ผิวของเราแบบมันเล่นแสงอะไรเงี้ยก็เลยเลือกเป็นสูตร Glow มานะคะสำหรับ New Skin ราคาห้าร้อยกว่าบาทห้าร้อยเก้าสิบมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่ทางออนไลน์ได้เลยนะคะอันนี้เอวาสั่งซื้อจากเอ่อ Shopee มานะคะแป้งฝุ่นตัวต่อมานะคะก็จะเป็นของ Sun Grace นะคะ Sun Grace White Loose Powder ตัวนี้เนี่ยเขามีหลายเฉดสีให้เลือกนะคะแต่ว่าเอวาใช้สีเป็น เอ็น สอง นะทุกคนเนื้อของเขาอ่ะมันจะเป็นสีแบบเนื้อเนื้อเวลาเราทาไปอ่ะไม่ต้องกลัวว่ามันจะวอกมันจะลอยอะไรอย่างเงี้ยนะที่ใช้เจ้าตัว Sun Grace ตัวนี้เอวาชอบเทเทมาที่ฝาแล้วก็ใช้เป็นแปรงนะคะปัดปัดปัดเอามากกว่านะคะตัวนี้ก็ดีเหมือนกันคุมมันได้ดีเลยทุกคนตัวนี้สำหรับ Sun Grace ตัวนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ตลับละสามร้อยบาทนะคะสามารถไปสั่งซื้อออนไลน์หรือว่าตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำก็มีขายนะคะแป้งพับนะคะก็ปีนี้นะคะไม่ได้ซื้อพอๆกับรองพื้นเลยใช้ของฟรีที่แบบลูกค้าอะไรส่งมาให้เอ่ยอะไรเอ่ยทำงานเอ่ยนะคะแต่ว่าคัดสรรมาแล้วถูกใจเพียงหนึ่งเดียวนะคะนั่นคือแป้งจากลินคอสเมติกค่ะทุกคนตอนแรกอะแบบไม่รู้จะใช้แป้งอะไรแต่อันเนี้ยเห็นเขาส่งมาให้นะเราก็เลยแกะมาใช้เล่นๆปรากฏว่าเอ้ยน้องเขาดีจริงๆทุกคนคือหน้าแบบไม่มันอะคือมันอยู่ติดตลอดทั้งวันเลยปกปิดดีคุมมันดีกันน้ำกันเหงื่อคือ work มากๆนะคะสำหรับแป้งลินตัวนี้ดีเฉยเลยอะทุกคนเป็นงงมากแป้งพับลินนะคะก็อยู่ที่ราคาสามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะอันนี้ก็ไปสั่งซื้อทางออนไลน์ได้เลยนะในหมวดหมู่ของลิปสติกกันมากนะคะซึ่งแบรนด์แรกที่เอวาจะหยิบมาให้ทุกคนดูนะคะนั่นก็คือแบรนด์เจ้านางนั่นเองนะคะเจ้านางลิปสติกนะคะจริงๆทางแบรนด์เจ้านางเนี่ยส่งมาให้เอวาเป็นของขวัญทั้งหมดแปดเฉดสีคือทุกเฉดสีที่เขามีเลยนะคะเอวาก็แบบหยิบมาทามา swatch เล่นมั่งซึ่งสีที่เอวาชอบที่สุดนะคะนั่นก็คือสีเจ้าหญิงรัตติกาลนะคะเดี๋ยวเอวาจะ swatch ให้ทุกคนดูว่าเออทาออกมาแล้วสีมันจะได้ประมาณไหนสีแบบประมาณนี้เลยมันจะเป็น nude nude ติ่งชมพูนะคะทาแล้วมันดูแบบลูกคุณดูแพงมากนะคะแล้วก็ลิปตัวนี้ที่เอวาชอบก็คือเวลาทามันกลบสีปากได้สนิทแล้วก็เม็ดสีแน่นชัดติดทนนานมากๆเลยไปกินน้ำกินข้าวอะไรเงี้ยก็ยังติดทนอยู่นะคะใครที่แบบปากแห้ง crack ทาลิป matte ไม่รอดนะคะเอวาก็แนะนำของแบรนด์เจ้านางตัวนี้เลยนะคะเพราะว่าเขามีสารบำรุงนะคะทั้ง Argan Oil Olive Oil Rice Bran Oil นะคะจะทำให้ริมฝีปากของเราเนี่ยมันชุ่มชื่นราคาแท่งละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ทุกคนสามารถไปหาซื้อได้ตามแบบ Watsons EVEANDBOY ที่ออนไลน์ก็น่าจะมีนะคะ เดี๋ยวเอวาจะขึ้นช่องทางไว้ให้ทำแป้งพับออกมาก็ปังนะคะทำลิปออกมาก็เลิศแนะนำสีเจ้าหญิงรัตติกาลจริงๆ ทุกคนทาออกมาแล้วแบบสวยปังมาก ต่อไปนะคะก็จะเป็นลิปของ ysl นะคะ ตัวนี้เป็น Water Stain นะคะ ตัวนี้สีที่เอวาใช้จะเป็นเบอร์ หกหนึ่งสาม นะคะ เป็นสีออกแดงก่ำๆนิดนิดเนื้อ texture ของเขาแบบจะเบาบางสบายปากมาก อารมณ์เหมือน tint นะทุกคน สีที่เอวาใช้ หกหนึ่งสาม สีก็จะออกมาประมาณนี้ทุกคน แต่ว่าที่เอวาติดอยู่อย่างหนึ่งอะสำหรับ ysl รุ่นนี้ก็คือ เวลาลิ้นเราไปโดนอะคือขมมากแต่สีสวยแล้วก็เบาสบายปากนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่เอวาพกติดกระเป๋าเวลาออกไปข้างนอกอะเป็นลิปที่เอาไว้เติมนะคะ ตัวนี้ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ซื้อได้ที่เคาน์เตอร์แบรนด์ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นลิปของ แม็ก นะคะทุกคนสีที่เอวาใช้แล้วชอบคือเยินมากทุกคน จากแบบปอกสีดำกลายเป็นสีเทานะคะ จะเป็นสี Moo It Over สามหนึ่งสี่ นะคะ ชมพูชมพูนะคะ ได้ลุคธรรมชาติได้ลุคแบบเกามากทุกคน สีนี้นะคะ เอวาชอบแบบทาแล้วก็ blend ให้มันแบบเกินขอบปากออกมา มันจะได้ feel แบบเกาละมุนละมุนสีเวลา blend อะสีเนี้ยคือละมุนสวยมาก แท่งละ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สามารถไปหาซื้อได้ที่เคาน์เตอร์แม็กลิปจาก L'Oreal นะคะ สี หนึ่งสองสี่ I Embrace นะคะ สีนี้ มันจะเป็นสีแบบชมพูแบบ น่ารักมากอะทุกคนเดี๋ยวจะสวอตให้ดู สีจะออกมาประมาณนี้นะคะทุกคน คือถ้าทาแบบในปริมาณที่มันแบบนิดเดียวอะแล้วก็ใช้นิ้วแถบๆ blend ๆเอาอะจะได้สีชมพูที่แบบเอ้ยธรรมชาติมากๆเลยทุกคนคือแบบน้องๆนักเรียนนักศึกษาก็จริงๆก็สามารถแบบทาไปโรงเรียนได้นะ ถ้าแตะนิดเดียวคือมันธรรมชาติมากจริงๆตัวนี้นี่นะคะ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถไปหาซื้อได้ในวัตสันบูธในออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะ blush กันบ้างนะคะ blush อันแรกที่หยิบมานะคะ จะเป็นของ แม็ก นะคะ สีเมลบ้านะคะ สีเดี๋ยวจะสวอตให้ดู เนี่ยสีมันจะเกาๆแบบนี้ทุกคนคือดีมากเลย เวลาปัดแล้วแบบมันมีความละมุนนีนะคะ ได้ feel แบบเกาๆ น่ารักน่ารักกรุบกริบราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ NARS นะคะ NARS ที่เอวาชอบนะคะ จะมีอยู่สองสีนะคะ สีแรกเนี่ยก็จะเป็นสี Orgasm X นะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสี Trail นะคะ คือ Orgasm X อะทุกคนสีแบบต้องปัดเบามือนิดนึงถึงจะสวยนะ ถ้าแบบปัดแรงก็คือไม่รอดนะคะ เดี๋ยวเอวาจะลองสวอตให้ดูนะคะ ตัว Orgasm อะมันจะมีเหมือนแบบเอ่อ shimmer เล็กๆนะคะ มันจะเล่นแสงนิดนึง มีความแบบวาวๆหน่อยนะคะ แล้วก็สี Trail อ่ะจะเป็นสีแบบ matte เลย แต่เป็นสีแบบชมพูนมๆแบบตุ๊กตามาก ปัดแล้วแบบจะดูลดอายุดูเด็กลงนะคะ อ่ะ อันนี้คือสี Orgasm X อีกสีหนึ่งก็คือสี Trail นะคะ ที่หยิบใช้บ่อยอ่ะน่าจะเป็นสี Trail มากกว่า ปัดออกมาแล้วแบบดูเด็กดีนะคะ ตลับละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ไปหาซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ NARS ทุกสาขาได้เลยนะคะทุกคนสำหรับ palette แต่งตาที่เราชอบที่สุดในปีนี้นะคะ นั่นก็คือ palette แต่งตาจากแบรนด์ merezca ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น merezca Bling Bling Eye Palette นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมาด้วยกันทั้งหมด เก้า สีนะคะทุกคน ซึ่งสีอ่ะมันมีความแบบ Korea แล้วแบบบางสีที่แบบอย่างสีชมพูสีส้มอ่ะที่มันมี glitter คือเวลาทาไปอ่ะแบบตาแตกจริงๆ คือแบบมันวิ้งมากแล้วก็สวยมาก คือมันใช้ได้กับทุกโอกาสเลย ตัวนี้เอวาซื้อมาจากในวัตสันราคา ห้าร้อย กว่าบาท เออถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อได้ตามวัตสันหรือว่าช่องทางออนไลน์ได้เลยลอง search ดู โอเคก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการรีวิว Favorite Makeup ในปี สองพันยี่สิบ ของเอวานะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะ Stay tuned นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเอวาจะทำเป็น Favorite Skincare ในปี สองพันยี่สิบ ให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะคะ ก็รอติดตามนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะคะ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้เอวาเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคนวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย